ที่นี่ไม่มีดูดวงนะไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นต้องดูหรอก เพราะว่าถ้าเรามั่นคงแล้วเราจะไม่มีดวงให้ดู ทุกอย่างมันเป็นตามกรรมลิขิต กรรมนั่นแหละส่งผลให้เรา มีอนาคต ผลจากอดีตส่งผลให้เป็นเป็นวิบากกรรมในอนาคตเวลาเราเจอใครดีกับเราแสดงว่าเราเคยดีกับเขามา เวลาเราเจอใครแล้วเราเกลียดเขาเราไม่ชอบเขาแสดงว่ามันตีกันมาก่อนมันตบกันมาก่อนดีไม่ดีมันฆ่ากันมาก่อน บางคนเนี่ยเจอหน้าเนี่ยโอ้โหหมั่นไส้มากเลยมันเป็นยังไงวะคนนี้ <laughs> ฆ่าเขามาก่อน อดีตนั้นจึงจึงโหดร้ายมากนะ อดีตไม่ไม่น่าภิรมย์เลย พวกท่านนะบางคนนั่งอยู่เนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นคนดีนะ ดีแหละชาติเนี้ย แต่รู้ไหมบางชาติพวกท่านเป็นโจร ปล้นฆ่าข่มขืนโอ้โหชั่วช้าเลวทรามมากแต่พวกท่าน คิดเห็นแต่ในชาติปัจจุบันชาติเดียวแล้วพวกท่านก็ยึดว่าพวกท่านเป็นคนดีอย่างนั้นเป็นคนถูกต้องอย่างนี้โอ้โหแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นตัวเองแล้วก็กอดความถูกต้องนั่นแหละตายไปกับความถูกต้องพอตายไปแล้วก็ลืมลืมก็ไปเป็นโจรใหม่ <laughs> โอ้โหโลกนี้มันสลดสังเวชจริงๆนะวันหนึ่งวันอาตมาเข้าไปเห็น อาตมาเข้าไปเห็น โค้ดกรรมในอดีตที่เราทำไว้แล้วมันส่งผลไปเป็นอนาคตโอ้โหอนาคตมันผูก planning ไว้แล้วนะ แม้แต่เราจะรู้ไม่รู้ก็ตามแต่วันหนึ่งมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ วันหนึ่งจะต้องมีคนมาฆ่าเราเพราะเราไปฆ่าเขาไว้ มันก็ต้องฆ่า สังเกตในครั้งพุทธกาลไหม หลังจากองคุลิมานบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วเดินบิณฑบาตเป็นยังไง โดนชาวบ้านเอาหินเฟี้ยงนะธรรมดาแหละทำเขาไว้ถ้าอยากจบในชาตินี้ก็ต้องรับ